การที่เราจะมีรายได้บนโลกออนไลน์เนี่ยการขายบนโลกออนไลน์เนี่ยถามว่ารายได้แบบชั่วคราวเนี่ยคือการโพสต์จริงค่ะคุณไม่เถียงโพสต์ไปเยอะๆอัดคลิปวิดีโอไปเยอะๆมันมันได้อยู่แล้วค่ากับข้าวอ่ะ มันได้อยู่แล้วรายได้อ่ะ ถ้าฟลุกเออมันได้อยู่แล้วแต่ครูไม่ไม่เอาแบบนั้นครูสร้างตัวเองก่อน เออครูกล้าที่จะออกมาไลฟ์สดก่อน สิ่งที่ครูทำอันแรกเลยคือครูออกมาไลฟ์สดเลยนะ ครูไปดูคลิปไหนมาครูไปเรียนรู้อะไรมาครูออกมาไลฟ์สดก่อนเลยถ้าวันนี้เรากล้าไลฟ์สดนะคะเราประสบความสำเร็จไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การไลฟ์สดไม่ได้ลงทุนนะคะเราต้องเราต้องอธิบายให้เขาฟังให้ได้ว่า ออนไลน์คืออะไรออนไลน์คือการออกหน้ากล้องนะเขาถึงจะขายได้อุ้ยครู มันขนาดนั้นเลยเหรอหนูไม่ออกหน้ากล้องหนูยังขายได้เลยครูไม่เถียงครูบอกเลยว่าครูไม่เถียงยิง ad ก็ได้อ่าเรามีตังอ่ะเรายิง ad ก็ได้ค่ะไม่เถียงอุ้ยไม่ต้องออกหน้ากล้องค่ะยิง ad ไปเลย เดือนละสามหมื่นสี่หมื่นแต่เรามีทุนไหมอ่ะ แต่ครูนับตังค์ไม่มีทุนนะ <laughs> ครูนับตังค์ไม่มีทุนครูนับตังค์เลยไม่แนะนำเออไม่แนะนำเพราะเราเริ่มต้นจากเงินเจ็ดร้อยกว่าบาท แล้วเราเน้นการสร้างตลาดการสร้างเนี่ยการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ฟรีๆ ครูไม่เคยเสียค่ายิง ad โฆษณานะคะ